เอส ซี จี มีกำไรมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ร้อยละ ห้าสิบเจ็ด เป็นผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นของธุรกิจเคมีคอล ตลอดจนการเพิ่มสัดส่วนนวัตกรรมสินค้าบริการ เอช วี เอ ตลอดจนการปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตของธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง มีการปรับกลยุทธ์ นะครับในเรื่องของนวัตกรรมสินค้าและบริการ ทั้งนี้เองเนี่ยทาง เอส ซี จี ได้ยกระดับ เกณฑ์การพิจารณาของสินค้าที่เราเรียกว่า เอช วี เอ ให้เข้มข้นมากขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลก เน้นการปรับตัวให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สร้างผลกำไรให้สูงขึ้น
โควิดเนี่ยจริงๆแล้วมาช่วยเร่งปฏิกิริยาในการ transform เรื่อง Digital Transformation อาจจะเป็น opportunity ที่มันเกิดขึ้นจาก crisis ที่ที่เราเจอนะครับ เรื่อง Digital Transformation เนี่ยเป็นเรื่องที่ เอส ซี จี ก็ทำมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับ เราเกิดล็อกดาวน์ต้องใช้ Digital Tool เนี่ยอย่างมาก จะเห็นว่าธุรกิจของ เอส ซี จี เนี่ย ไม่ได้หยุดชะงัก เราเองยังเร่งเรื่องประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆเนี่ยต่อไปได้นะครับ เรื่องที่เอาขึ้นระบบการซื้อขายกับทาง trade partner เราเนี่ยขึ้นบล็อกเชน เท่าที่เราคุยกับ partner เรามาก็พบว่าเขาก็สามารถลด cost ลงได้เพิ่มประสิทธิภาพ ในส่วนของการดูแลลูกค้าทางกลุ่มธุรกิจ ซี บี เอ็ม ก็ผลักดัน ออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ จะเห็นว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยสามารถที่จะออกแบบบ้านผ่านออนไลน์แพลตฟอร์มของเราได้
โดยสรุปนะครับ เอส ซี จี ก็ยังเดินหน้าในเรื่องของการที่ทำ Business Transformation ตรงนี้ ผลักดันให้เกิดการพัฒนาสินค้า การบริการ Solution แบบครบวงจร มีการเพิ่มความเข้มข้นนะครับในการพัฒนานวัตกรรมสินค้าและบริการ เอช วี เอ ให้มีสัดส่วนที่มีศักยภาพมากขึ้น หาโอกาสทางธุรกิจในระหว่างที่ตลาด รอการฟื้นตัว สร้างความแข็งแกร่งและการเติบโตในระยะยาว ตลอดจนนำหลัก Circular Economy มาใช้ในการสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ